ผมเพิ่งทำการอัปโหลดผลไม้ฟิล์ม Picture Style ตัวสุดท้ายในชุดนะ มันก็จะครบ สิบ ตัวพอดีนะ เผื่อใครไม่รู้นะครับผม ถ้าคนติดตามมานานจะรู้ละ ผมเคยได้ทำเจ้าตัวผลไม้ฟิล์ม Picture Style นะ พูดง่ายก็คือเราสามารถที่จะ Register Picture Style เนี่ย เป็น film look จบหลังกล้องเลย ภาพนิ่งก็ได้ วิดีโอก็ได้สำหรับกล้อง Canon นะครับ ซึ่งขอบคุณมาก feedback ที่ผ่านมานะ มีคนทั้งเอาไปใช้ถ่าย เอ็ม วี จริงจัง ถ่ายงานจริงจัง เยอะแยะมากมายนะ รู้สึกปลื้มใจกว่าที่คิดนะครับผม ตัวเนี้ยตั้งใจ ตัวเนี้ยชื่อผมตั้งชื่อมันว่า Superior สี่ร้อย ตามฟิล์มที่ผมชอบตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมตั้งใจให้มันจริงๆอ่ะ inspiration แรกให้เหมือนกับเจ้าตัวกล้อง Ricoh Positive Film อ่า อยากจะได้ความที่มันเหมือนเป็นฟิล์ม negative แต่ว่าอยากให้มันเป็น vibrant look อ่ะ มีความแบบสีหนักๆ ทั้งท้องฟ้าใบหญ้าเนี่ย ให้มันมีความหนักความแน่นความ vivid นะ แต่ว่าภาพโดยรวมมันก็จะไม่ได้ดูแป่นๆเป็นดิจิตอลนะ อันนี้ก็คือเป็นความตั้งใจของเจ้าตัวนี้นะครับ เพิ่งเสร็จเพิ่งอัปโหลดเลย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะ บวกกับ เก้า ตัวที่เราเคยทำมาก็จะครบ สิบ ตัวในชุดพอดีนะ ผมว่ากำลังดี สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบอยากไปยุ่งยิ่งถ่ายวิดีโอนะ ไม่อยากไปยุ่งกับไปถ่าย Log หรือยุ่งกับ LUT เกรดสีหรืออะไรก็ตามนะ ตัวเนี้ยผมว่ามันเพียงพอกับหลายๆงานนะ ผมทำมามันก็ไม่ได้หนักจนเกินไป สามารถเอาไป edit ต่อเล็กๆน้อยๆได้นะครับผม ก็จะ ทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วก็กฎกติกาเดิมก็คือคุณสามารถที่จะโหลดฟรีไปใช้ได้เลยนะ แต่อย่าไปขายต่อนะครับ ใครไม่สะดวกที่จะ อุดหนุนหรือว่าช่วยเป็นน้ำจิตน้ำใจก็ไม่เป็นไรนะ ไม่มีปัญหาเลย ผมเหมือนเพื่อนแชร์เพื่อนอยู่ละ แต่ถ้าเกิดใครแบบเอออยากจะให้กำลังใจผมก็ทิ้งขึ้น คิว อาร์ code ไว้เลยแล้วกันยุคนี้เอาตรงๆอะ direct sale เงี้ยแหละเนี่ย <laughs> นะ ก็คือสามารถที่จะแบบเป็นกำลังใจให้กันได้ แต่ถ้าเกิดใครแบบเอออยากจะโหลดเอาไปใช้ฟรีไม่ต้องรู้สึกผิดไม่ต้องอะไรนะ ผมตั้งใจที่จะปล่อยฟรีให้กับเพื่อนๆชาวสมาชิกช่องเราอยู่แล้วนะครับผมก็ ไม่ยากแล้วนะ เดี๋ยวนี้การที่จะ register เมื่อก่อนก็อาจจะต้องผ่าน เอ่อ ยู เอส Utility เดี๋ยวนี้มันจะมีเจ้าตัวโปรแกรมแยกต่างหากในการที่จะมันชื่อ Picture Style Registration Tool อะไรเงี้ย ใช้ง่ายคุณโหลดมาแล้วก็เสียบกล้องเข้ากับคอมพิวเตอร์มันก็จะเห็นแล้วก็กด Register ง่ายๆ ไม่ยากเย็น เอ่อ ไม่เกินความสามารถ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับผม เอาละก็อัปเดตสั้นๆแค่นี้ครับสำหรับ เอ่อ ตัวสุดท้ายเนี่ยหวังว่าจะถูกใจกันนะ แล้วก็คลิปที่เห็นปัจจุบันเนี่ยก็คือใช้เจ้า Picture Style ตัวเนี้ยในการ ถ่ายทำนะ จบหลังกล้องเลยนะเนี่ยผมจะเน้นเจ้าเรื่องสีน้ำเงิน อ่า ให้มันเน้นความหนักได้อารมณ์ ผมชอบลุคประมาณนี้และในชุดมันยังไม่มีแบบนี้นะ เอาละเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ